ร้านนี้มาเปิดใหม่เนาะจะลองกินดูกันดีกว่า ก็อร่อยดีนะ สวัสดีฮะวันนี้วันศุกร์ที่6 7 8ไม่รู้แป๊บนึง8 สิงหาคมนะฮะก็ ไปร้านอะไรนะ Mixue เหรอสั่งชานมไข่มุกมาอร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้ว่ะ ก็ถึงว่าดิถ้าวันปกติทำให้คนไม่เต็มร้านตลอดเพราะว่ามันอร่อยนี่เองนะฮะ มันน่าจะเป็นคำตอบที่กูควรจะคิดได้นานแล้วว่ามันอร่อยแหละ อร่อยว่ะ คือร้านนี้มันมาเปิดตั้งหลายวันแล้วมันผมเดินไปเห็นวันนั้นนะไอ้วันที่ผมเดินไปทั่วแล้วมันหิวข้าวแล้วผมพูดภาษาอังกฤษทั้งคลิปนะวันนั้นแหละที่ผมเดินไปแล้วเห็นร้านเนี้ยคนผมตอนแรกผมจะเดินเข้าไปตอนแรกวันนั้นผมก็จะเดินเข้าไปนะผมถ่ายวิดีโอตอน ที่หน้าร้านนั้นเมื่อวันนั้นเนอะแต่ว่าไม่เอาใส่นะฮะเพราะว่าสุดท้ายแบบคนมันเยอะไงผมก็เลยเดินออกมาดีกว่านะฮะ เอากินบนอื่นก็วันนี้ก็ได้กินแล้วนะฮะคือคนมันเต็มมาหลายวันมากเลยอะแบบวันนี้มันวันศุกร์ไงพวกนักศึกษาส่วนใหญ่เขาก็เลยกลับบ้านไปแล้ววันนี้ก็เลยไม่ค่อยมีลูกค้าผมก็เลย เอาได้โอกาสนี่แหละเพื่อได้ทดลองรสชาติร้าน Mixue สักทีก็อร่อยนะฮะก็เข้าใจแล้วนะฮะว่าทำไมคนแม่งเต็มตลอดเวลากูเดินผ่านมา <laughs> นั่นแหละนี่ผมอยู่ตรงเนี่ยไอ้หน้าร้านซูชินะฮะไอ้หน้าร้านซูชิที่สมัยก่อนร้านอาหารญี่ปุ่นที่ตอนมากินตอนสมัยก่อนตอนเปิดเทอมตอนที่พวกหลิวพวกอีแทยังอยู่อ่ะก็นั่งอยู่ตรงนี้แป๊บนึงเดี๋ยวก็กลับแล้วผมซื้อเบอร์เกอร์มาเบอร์เกอร์สเต็กไก่จากเซเว่นนะฮะเดี๋ยวกินนี่เสร็จเดี๋ยวกลับร้านละ
แต่ก็ถ่ายแค่นี้แล้วกันนะฮะ นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะกลับมาก็นั่งเล่นคอมต่อไป แล้วนี้ก็อาบน้ำไปเรียบร้อยก็กำลังจะนอนเรียบร้อยนะ กินชาไปกินชาร้านนั้นก็อร่อยไปจริงๆแหละแต่วันอื่นไปลองกินไอติมลองไปกินวัฟเฟิลอะไรร้านนั้น บ้างนะครับวันนี้ก็กะจะไปสั่งอยู่นะแต่ว่ามันหมดแล้วละของเขาหมดแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> มันขายดีจริงๆแล้วมั้งในนั้นทำเลมันก็ดีเนาะในซอยนั่นนะแต่นั่นแหละผม ปิดคลิปแค่นี้นะผมง่วงแล้วตอนนี้นอนดึกนิดนึงแต่นั่นแหละ แล้วถ้าไงเอาไปเจอกันพรุ่งนี้ฮะ สวัสดีครับเย้ Oh yeah, it's golden wind time.